สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับผมนะ วิดีโอนี้ก็อยู่กับเกม Construction Simulator สามกันอีกเช่นเคยครับผม อ่า มาผมวิดีโอนี้ผมมีแมปมาแจกนะครับผมนะ วิดีโอนี้คือผมมีแมปมาแจกนะครับท่านผู้ชม อ่า นี่ครับผม เป็นแมปบ่อดินนะผมนะ บ่อดินขนาดกลางนะผมนะ ขนาดกลางเนาะ บ่อดิน เนี่ยผมลงชั้นสองแล้วผม บ่อดินลงชั้นที่สองแล้วผมก็สามารถโหลดไปเล่นกันได้นะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มารีวิวนะครับ รีวิวบวก แจกนะผมนะ รีวิวบวกแจกครับผม แมปบ่อดินนะผมเลเวลตันนะผมนะ มีรถกี่คันวะเนี่ย มีรถน่าจะเกือบทุกคันมั้งท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพาดูรถก่อนนะ อ่า อันนี้คือแบบรีวิวบวกแจกเลย อ่า นี่คือรถของเรานะผมนะ รถที่มีทั้งหมดเลยนะผมนะ ของแมปนี้นะ มาดูกันนะผม ว่ามีคันไหนบ้างนะครับ มีหมดทุกคันนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผม ก็แมปนี้ก็มีหมดทุกคันครับผม ทางขึ้นก็ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่ ทาง ทางขึ้นทางลงก็ประมาณนี้ครับผม อ่า ขอบบ่อก็อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมนะ แล้วก็พื้นบ่อก็ อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะ ก็ท่านผู้ชมสามารถเอาไปปรับ เล่นขุดทำอะไรเองได้เลยนะผมนะ อ่า นี่ครับผม เราก็ไปขุดต่ออีกได้เลยครับผม สำหรับคนที่อยากเอาไปขุดต่อก็ไปขุดต่อได้เลยครับผมนี่เดี๋ยวผมลองทางให้ดูครับผม ผมจะรถดำลงมาวิ่งนะ เดี๋ยวผมจะเอารถดำลงมาวิ่งลองทางให้ท่านผู้ชมดู นี่นี่ครับผม ไปครับผมไปเรื่อยๆนะนั่นนี่ นี่ครับ แมปของเราก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนี่ มันก็จะมีทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะปึ๊บก็จะโค้งไปขึ้นออกตรงนั้นนะ เพื่อให้มีความสมจริงนะครับ ก็คือให้มันออกตรงถนนนะครับ ไม่ให้ออกตรงทางเท้านะ อ่า ก็จะมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าขอบบ่อของเราก็อ่าต้องขออภัยจริงๆครับเรื่องนี้ อ่า คือผมไม่รู้ว่าผมจะทำยังไงนะครับผม ก็ให้ท่านผู้ชมไปปรับแต่งกันเอานะครับผมนะ นี่ครับผม บ่อดินของเราเนาะอันนี้คือ แจกนะครับผมนะแจกนะอ่าก็ติดตามไว้เลยครับผมก็อาจจะมีมาแจกแบบเรื่อยๆนะผมนะก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ อ่า แจกประเดิมช่องใหม่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวผมเอารถดำลงมานะ วิ่งให้ท่านผู้ชมดูสักเที่ยวสองเที่ยวนะผมนะ อันนี้เทรลเลอร์ก็สามารถ เอาลงได้นะครับผมนะโลเบสเนี่ย หางไอ้หลายๆล้อเนี่ย น่าจะลงได้อยู่มั้งนี่ลงได้ผมว่ายังไงก็ลงได้เดี๋ยวผมจะลองลงให้ดูนะผมจะรถลงไปจอดนะ ผมจะรถลงไปจอดอยู่ นี่ครับผม นี่ผมรถดำขึ้นลงสบายเลยนะรถดำ นี่เลี้ยวแบบสบายเลย พื้นที่มันคือแบบพื้นที่มันกว้างมากครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราปิดไฟหน่อย โอเค โอเคครับผม นี่ครับ คือพื้นที่อย่างกว้างนะครับท่านผู้ชมคือแมปนี้เป็นแมปที่แบบกว้างมากนะครับผมนะสำหรับ คนที่แบบเอออยากเล่นแบบแมปกว้างๆหน่อยนะครับผมนะ แมปนี้ประมาณสี่ไร่ครับผมถ้า ผมคำนวณไม่ผิดนะ จากสายตาผมก็ประมาณสี่ไร่ครับผม ไม่เกินนี้หรอกท่านผู้ชม สี่ห้าไร่นี่แหละอ่ะ ตีไปแบบนี้ก็แล้วกันนะครับผมนะ เพราะว่าในเกมนะอ่ะเราก็ไม่สามารถคาดเดาได้นะครับผมนะ ผมว่าประมาณสี่ห้าไร่นี่แหละอ่า เนี่ยผมคือเราสามารถขุดลงได้อีกนะครับผมนะ เราสามารถขุดลงได้อีกเยอะมากนะครับผมนะนี่ ไป เดี๋ยวเราลองทางขึ้นกัน ลองทางลองทางนะผู้ชม ปึ๊บนี่ครับผมอุ้ยแบบ อัดดินมาเต็มลำก็ขึ้นได้ ปึ๊บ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  นี่แบบขึ้นสบายเลยนะครับท่านผู้ชมโอ้ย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  อันนี้คือเราเลี้ยวผิดพลาดเองนะเห็นไหม ขึ้นแบบสบายเลยหรือแบบเราจะถอยลงก็ได้นะ สำหรับคนที่อยากถอยลงนะ ถอยลงถอยขึ้นได้หมดนะครับท่านผู้ชม นี่ ได้หมดครับผมปึ๊บ ครับเดี๋ยวผมจอดรถสวยๆหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเอาหางเขียวลงมาก่อนนะผมผมจะเอาหางเขียวลงมาอีกก่อน ให้ท่านผู้ชมได้ดูเนาะอ่าไหนวะหางเขียว นี่ครับผม เอาหางขึ้นลูกพี่เอาหางขึ้น ถอยครับลูกพี่ถอยถอยถอยคือเราจะลดลงไป ลองดูนะว่าจะลงได้ไหมเพราะว่าหางนี้อย่างยาวนะ ยาวและใหญ่มากนะผมนะ นี่ครับผม ไปพี่ลงไปแล้วมันจะกลับรถได้ไหม <laughs> โอ้โห ลงไปกลับรถไม่ได้นี่ไม่รู้จะพูดยังไงเนี่ยเฮ้ย โอ้โห ลงแบบทุกลักทุกเลมากเลยครับ ไปผมกลับรถกลับรถปึ๊บปึ๊บอย่าติดนะลูกพี่อย่าติดนะไม่มีใครลากขึ้นได้นะนี่ แมคโครก็ช่วยคุณไม่ได้เด้อ จะบอกให้ อุ้ยติดนะครับท่านผู้ชมติดติดไหมติดไหมผมพับเลยครับผมพับเลย ปึ๊บเลี้ยวแบบพับเลยนะ ดูกันนะว่าจะเลี้ยวได้ไหม มันเลี้ยวพับนะครับมันเลี้ยวไม่ได้นะนี่ ได้ไหม ดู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 ไปแรงไหมนี่ลูกพี่แรงไหมทดสอบความแรงหน่อย ขี้เกียจขยับรถนะ <laughs> ที่จริงคือผมขี้เกียจขยับรถนะผมนะ อ่าเออปึ๊บปึ๊บปึ๊บอันนี้คือผม save map ไว้แล้วนะไม่ต้องห่วงนะท่านผู้ชม สำหรับใครที่คิดว่า map จะพังเนาะ อ่าโอเคครับผมวิดีโอนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมลิงก์ใต้คลิปนะครับผมนะ แมปก็จะประมาณนี้เลยนะผมนะกว้างๆนะครับ อ่ากว้าง บ่อดินลงชั้นที่สองแล้วผมนะขุดชั้นที่สองได้เลยครับผม นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ